สวัสดีครับ นี่คือรายการที่พักใจ เหนื่อยก็พักหนักก็วางใจของคุณไว้ณที่ตรงนี้ นิดเดียวครับ สิ่งดีๆมีสาระพร้อมที่จะเสิร์ฟให้คุณได้ผ่อนคลาย บทความต่อไปนี้จะนำแสงสว่างไปจุดกลางใจของคุณ สมบัติคู่กับคนมัธยัสถ์ วิบัติคู่กับคนฟุ่มเฟือย บทความวันนี้นะครับ มี หัวข้อว่าพอใจ มีเคล็ดลับง่ายๆในการใช้ชีวิตอยู่อย่างเป็นสุข ที่หลายๆท่านอาจมองข้าม ความอยากที่ไร้ขีดจำกัด ซึ่งเป็นพลังมืดที่มาบดบังเอาไว้ ความอยาก เกิดมาเป็นสหายสนิทของเราตั้งแต่เกิด สำคัญอยู่นิดเดียวว่า เราจะใช้ความอยากกับชีวิตของเราในระดับไหน อยากมาก อยากพอดี หรืออยากน้อยๆ มีธรรมะข้อหนึ่งที่สอนทุกคนให้รู้จักวิธีสร้างความสุขโดยยกเอาความยินดี ความพอใจ ในของของตนขึ้นมาปฏิบัติ ขอทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้ความยินดีไอ้ความพอใจในของของตนนั้นน่ะ ไม่ใช่การหยุดการแสวงหาเพิ่มเติม หรือเฉื่อยชาขาดความกระตือรือร้น เพียงแต่ให้ทุกคน รู้วิธีสร้างความสุขโดยยกเอาความยินดีความพอใจเป็นฐานรองรับ เช่น มีบ้านอยู่แล้ว มีรถอยู่แล้ว มีสามีมีภรรยาอยู่แล้ว มียศมีตำแหน่งอยู่แล้วก็ไม่พอใจ เกิดความอยากที่จะได้ใหม่ อยากจะเปลี่ยนใหม่ โดยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องได้ใหม่เปลี่ยนใหม่เลย การกระตุ้นแรงทะยานอยากควรหักมุมไปเน้นหนักที่ความขยันหมั่นเพียร จะรวยหรือจนหาใช่สิ่งที่ควรจะพะวงให้มากนัก ทุกคนทุกฐานะมีความเสมอกันในการเป็นมนุษย์ เช่นกัน แต่ ชั่วดีรวยจนรูปงามอัปลักษณ์ย่อมแตกต่างกันเป็นธรรมดา มันสำคัญตรงที่ว่าจนแล้วก็รู้จักพอกับสิ่งที่เรามีเราได้ไหม ผู้ที่พึงประสงค์จะให้คุณธรรมความพอใจ เกิดขึ้นกับตน ต้องเพ่งไปที่ประโยชน์และความจำเป็นไปที่ปัจจัยสี่ที่เรามี การบริโภค เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มที่อยู่ที่อาศัย ควรมุ่งให้เกิดประโยชน์กับชีวิต ไม่ใช่มุ่งเพราะหิวกระหาย มุ่งที่ความหรูหรา เพื่อบำรุงตัณหาความอยากของใจ อยู่กับความเหมาะสมของฐานะ ผู้มีรายได้น้อยก็ใช้จ่ายมาก ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย ก็ย่อมจะตั้งตัวตั้งฐานะให้ความมั่นคงเกิดขึ้นไม่ได้ ความสุขในชีวิต จะมองไม่เห็น ถึงผู้มีรายได้มากก็ต้องใช้จ่ายตามสมควรตามความจำเป็น หากขืนใช้อย่างไม่ระวังก็มีสิทธิ์หมดได้เหมือนกันนะครับท่าน คุณธรรมข้อนี้ผู้รู้ท่านบอกให้หลีกหนีจากลักษณะเลวร้าย3ประการ 1. โลภะ อยากได้อยากมีอยากเป็นโดยไม่เลือกทาง 2. มหิจฉตา มักมากอยากใหญ่ไฟสูงเกินฐานะ 3. ปกิจฉตา ไฟต่ำอยากได้ในทางที่ลามก จงอยู่ด้วยการแสวงหามาได้ด้วยความชอบธรรม ยินดีในสิ่งที่ตนได้ พอใจในสิ่งที่ตนมีเถิดครับท่าน สวัสดีครับ